ดีมาอีกแล้ว Triumph StreetTwin 900 นะครับ มากับสีขาวหล่อๆเลย Crystal White นะครับ ปี 2019 กับเลขไมล์สุดแสนจะเร้าใจนะครับ มากับท่อ Hercules ออกซ้ายออกขวา มาฟังเสียงกันก่อน 17,400 กิโล โอ้โห เป็นลูกเลย 17,400 กิโลนะครับ สีขาวเนียนๆ Crystal White นะครับ ใครหาอยู่จัดไปได้เลย crash bar นะครับ เงาเงาต้องตรงแบบนี้กับสีขาว สวยมาก ตัดกับสีรถอย่างดีเลย ท่อ Hercules ออกซ้ายออกขวาลั่นๆ เล้าๆ เบาะหนังแต่ง Triumph นะครับคร่อมให้ดูหน่อยนึง นี่ เฟี้ยวๆ เท่ๆ ใครหาอยู่จัดไปได้เลยนะครับ เราอยู่ซอยบรมราชชนนี 81 นะครับ โทรสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ แล้วเจ้าคันนี้เอาไปราคาเล้าๆเลย 249,000 บาทเท่านั้น โทรหาแชมป์คลิกเดียว จัดส่งถึงหน้าบ้านแน่นอน สวัสดีครับ